วันนี้เรามาอยู่กับสารคดี กระนวนอะคาเดมี่ เอฟ ซี กระนวนอะคาเดมี่ เอฟ ซี เรานะครับ จะเน้นพัฒนาเด็ก ไม่ได้เน้นเพื่อนำเด็กไปแข่ง จะทำให้พวกเขาเก่งขึ้น ในวันข้างหน้า ถึงแม้ในวันวันนี้พวกเขาจะยังไม่เก่งและไม่มีความสามารถพอ ประสบการณ์ยังต่ำ แต่ว่าถ้าหากเขามีความสามารถที่จะสามารถอยู่ได้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ย่อท้อ ยังขยันหมั่นเพียรต่อการเตะฟุตบอลและเล่นและสนุกกับมัน พวกเขาจะเก่งในอนาคตแน่นอน แต่ขึ้นอยู่ว่าเด็กพวกนี้จะสามารถขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของตัวเองได้หรือเปล่า ต้องขึ้นอยู่ความขยันหมั่นเพียรของพวกเขา เรามีครูที่เก่ง แต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าเด็กรับได้หรือเปล่า ไม่ว่าครูหรืออาจารย์ผู้ใดเก่งก็ตาม แต่หากศิษย์ไม่สามารถรับการสอนนั้นได้ จะทำให้การสอนของครูท่านนั้นเสียเปล่าอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าอย่างไงเหตุผลนี้ก็เป็นก็ยังเป็นเรื่องที่ขัดหูขัดตาคนอื่น เด็กหลายๆคนที่มาที่นี่เพราะเขาอยากเล่นบอลอยากสนุกกับมันและอยากพัฒนาตัวเอง ทางร่างร่างกายจิตใจและประสบการณ์ ถ้าคุณได้มาที่นี่แล้ว ถ้าหากคุณหวังว่าคุณจะได้ไปแข่ง คุณคิดผิดครับ ที่นี่เราไม่เน้นแข่งครับ ที่นี่เราเน้นพัฒนาเด็กให้เก่งขึ้น ทำให้เด็กมีความสามารถที่จะสามารถต่อยอดไปสู่อนาคตได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนก็ตาม ถึงเก่งแล้ว แต่ถ้าหากไม่สามารถทำให้ประสบการณ์ตัวเองยังอยู่คงที่แล้วก็จะทำให้ความเก่งของตัวเองนั้นลดลงแน่นอนครับ ถ้าหากไม่สามารถขยันซ้อมได้ทุกวันจะทำให้ความเก่งลดลงแน่นอนครับ ฉะนั้น Academy นี้ฝึกเด็กให้เก่งครับ ไม่ได้ฝึกเด็กไปให้แข่ง ไม่ว่าเด็กผู้ไหน อายุเท่าไหร่ แค่ไม่เกินอายุ สิบแปด ก็สามารถเข้าอะคาเดมี่นี้ได้ ไม่ว่าท่านจะยากจะจนหรือจะรวยขนาดไหน แต่หากท่านอยากเล่น ท่านสามารถเข้าได้ครับ ที่นี่ไม่เน้นว่าคุณจะใส่ชุดอะไร แต่ขอให้ชุดนี้สุภาพและเหมาะสำหรับการเล่นฟุตบอล ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดอะไรมา รับได้หมดครับ แค่เป็นชุดสำหรับออกกำลังกาย ไม่ว่าครูท่านจะสอนยังไง จงรับฟังครับ และนำไปปรับใช้ เพราะบางทีเราจะได้ใช้เป็นมากโข คนคนนี้คือพิซซ่าครับ เป็นคนที่เก่งระดับต้นๆของ Academy เรา การเดาะบอลของเขาเนี่ย สุดยอดนะครับ ถึงเก่งขนาดนี้ก็ผิดพลาดได้นะครับ บางครั้งบางคราว เพราะว่าอย่างบอกไว้ เด็กทุกคนไม่ได้มีฟอร์มที่ดีเสมอไป เขาก็ต้องมีฟอร์มที่แย่บ้างบางวัน ฟุตบอลขึ้นอยู่กับว่า คุณมีความแน่วแน่ขนาดไหน คุณมีความกล้าเพียงใด คุณซ้อมหนักขนาดไหน ขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นคนยังไงครับ เด็กคนนี้คือรีโอ เด็กพรสวรรค์ สองคนนี้มีความสามารถที่พอตัว ขยันซ้อมครับ การส่งพวกเขาถึงจะไม่ได้ดี แต่อย่างที่ว่าครับ เราเน้นซ้อมครับ ไม่ได้เน้นแข่ง ทุกคนย่อมต้องฟังครับ เพื่อนำไปปรับใช้สำหรับการแข่งในครั้งหน้า หรือกลับไปใช้ในการเล่นในอนาคต ครูคนนี้หรืออาจารย์ท่านนี้ คืออาจารย์แอครับ พวกเราเรียกอย่างนั้น เพราะท่านให้เรียกได้ พวกเราเคารพท่านมาก เพราะเขาเป็นคนที่สอนทุกอย่างครับ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เวลาที่เด็กทำผิดพลาด ท่านไม่ว่าครับ ท่านไม่ด่าครับ แต่เขาจะช่วยแนะนำในสิ่งที่ดี ถึงบางครั้งบางคราวจะมีการตะคอกบ้าง แต่ไม่มีคำหยาบขึ้นมาแน่นอนครับ
อ่าซ้อมโดยการวิ่งเข้ามาสมมุติว่า ลุง สัมผัสครองบอลด้วยเท้าขวา เองมาปิดเท้าขวาเอาวิ่งตรงมาตีโค้ง เออ แล้วก็ลูกเออพร้อมเห็นไหมลูกไม่พร้อมที่จะเห็นไหมลูก เองจะกลับตัวเอากลับตัวยังไงเอาอึ๊บ cross over เท้าไกลลูกอึ๊บ เออเห็นไหมลูก อามา ทีนี้ทีละคนลูก อึ๊บ อ่ามานิกกี้มาอึ๊บ ระยะเท่าไหร่ ระยะหนึ่งช่วงแขนยื่นมือมาหาลุงนี้เออเอาย่อย่อไม่ เนี่ยเห็นไหมลูกเนี่ยย่ออย่างนี้ลูก พร้อมที่จะเห็นไหมลูกพร้อมที่จะไป อึ๊บ เนี่ยนั่นละอามาอึ๊บ เออปั๊บขาอย่าตายขาอย่าตายถ้าเผื่อลุงจะไปทางนี้อึ๊บอ้าวเห็นไหมอ้าวมา ถ้าเรา เห็นไหมลูก ถ้าลุงไปด้านนี้บล็อกยังไงเอาเท้าไหนบล็อกเอาเท้าไหนบล็อกบอลเออ แต่ถ้าลุงไปอย่างนี้เห็นไหมลูก crossover ใช้เท้าไหนก้าวเออนั่นละอามาลูกอ่า เออเอียงเอียงด้านนู้นเออเอียงเอียงนี่ไหมพร้อมที่จะเห็นไหมลูก เออพร้อมที่จะจิ้มเอายับดิเอาจิ้มมาจิ้มถึงไหม เออ จิ้มอย่างนี้ลูกเออเออเอาอึ๊บ เอออ่าพร้อม กลับตัวอึ๊บ เออเห็นไหมต้อง cross อ่าบ๊อบบี้อึ๊บ จิ้ม เท้าไหน เท้าไหนอ่าถ้าแย็บหมัดไหนลูก หมัดซ้ายเท้าซ้ายอ่า จิ้มอึ๊บแหมไม่จิ้มอย่างนี้ลูกจิ้มพร้อมที่จะกลับตัว อ่าจิ้มอึ๊บ เออเดี๋ยว อ่า อ่า ฟังสัญญาณอีกครั้งหนึ่งค่อยออกตัวเอา เตรียมพร้อมกับจิ้ม แล้วคือที่ยังยังไม่ไปเออ เออ จิ้มแล้วคือที่เก่าเออ อึ๊บกลับตัวเออเอามา พร้อมเออ จิ้ม เออจิ้ม อึ๊บ ได้เห็นไหมอ่ามา เดี๋ยวเอามา วิ่งตรงมาลูกตีโค้งนิดนึง บีบให้ออกทางซ้ายวิ่งเข้ามาเร็วอึ๊บ ตีโค้ง เออเอียงจิ้ม เออจิ้ม กลับตัวอึ๊บเออเห็นไหมลูก มาพี่เมีย เอางี้ลุงลุงรำคาญไอ้
แต่ถ้ายามที่ท่านสอน ก็อย่าพยายามคุยครับ เพราะท่านห่วงว่าถ้าหากเราคุยและสนใจอย่างอื่น จะทำให้เราพัฒนาได้ช้ากว่าคนอื่นครับ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราควรให้ความสำคัญกับการฝึกครับ อยู่ในสนามต้องฝึก อยู่นอกสนามแล้วแต่ท่านครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้น ทุกคนต้องฟังครับ เพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราพัฒนาทั้งเกมรุก เกมรับ เราพัฒนาทุกอย่าง ร่างกายจิตใจ และสังคมครับ เราพัฒนาทั้งหมด ถึงเห็นอย่างนี้เราไม่ได้แข่งบ่อยนะครับ และการแข่งแต่ละครั้ง เราไม่ได้เอาแชมป์ครับ แต่เราทำให้เด็กพัฒนาขึ้นครับ เราเน้นเด็ก เราไม่ได้เน้นแชมป์ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะหยาบขนาดไหน เราก็ช่วยปรับให้เขาเป็นคนที่มีความสุภาพและระบบระเบียบมากขึ้นครับ บางครั้งบางคราวถึงจะน่ารำคาญ แต่ก็มีความแอบแฝงความเป็นระเบียบและสุภาพอยู่ครับ ฉะนั้นนะครับทุกคนฝากไว้ว่าถ้าหากคุณอยากพัฒนาตัวเอง มาที่นี่ได้ครับ กระนวน เอฟ ซี Academy